ชัยชนะนัดล่าสุดเหนือเอซีมิลานที่ซันซิโร่ทำให้หลายคนมองว่ายูเวนตุสนี่ก้าวขึ้นมาลุ้นสกูเดตโต้กับเขาแบบเต็มตัวแล้วนะครับสถานการณ์ปัจจุบันหลังจากผ่านมา เก้า นัดในเซเรียอานะครับจ่าฝูงเป็นอินเตอร์มิลานครับมีอยู่ ยี่สิบสอง คะแนนนะครับตามด้วยเอซีมิลานครับรั้งอันดับสองที่ ยี่สิบเอ็ด แต้มแล้วก็ยูเวนตุสเนี่ยรั้งอันดับสามครับมีอยู่ ยี่สิบ แต้มด้วยกันครับ ที่ผ่านมาหลายต่อหลายคนในวงการลูกหนังครับก็ยกให้ยูเวนตุสเป็นทีมเต็งที่จะคว้าสกูเดตโต้ในฤดูกาลนี้อยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นจูเซเป้ มารอตตาประธานฝ่ายบริหารของอินเตอร์มิลานครับหรือกระทั่งสเตฟานโน ปิโอลี่ครับกุนซือของเอซีมิลานครับเหตุผลหลักก็หนีไม่พ้นการที่ยูเวนตุสเนี่ยไม่มีโปรแกรมต้องลงเล่นในเกมยุโรปครับสามารถพุ่งสมาธิไปได้ที่เกมเซเรียอาเพียงอย่างเดียวนะครับแต่ว่ามาสซิโม อัลเลกรีกุนซือของยูเว่เนี่ยก็ไม่เห็นด้วยสักเท่าไหร่ครับเขาบอกมาตลอดนะว่าทีมของเขาเนี่ยยังเป็นรองพวกอินเตอร์มิลานเอซีมิลานหรือกระทั่งนาโปลีครับเป้าหมายของพวกเขาก็คือมีเพียงแค่การพยายามจบ top four ของตารางให้ได้เท่านั้นครับเพื่อจะได้สิทธิ์กลับไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาลหน้านะแม้ว่าเกมล่าสุดจะบุกชนะมิลานได้เขาก็ยังคงยืนยันคำเดิมนะครับ แต่ว่าจากฟอร์มจากผลงานที่เกิดขึ้นเนี่ยแน่นอนว่าหลายทีมก็คงไม่อาจประมาทยูเวนตุสได้แล้วนะครับโดยเฉพาะสุดสัปดาห์หน้านะมีโอกาสครับที่ยูเว่เนี่ยจะก้าวขึ้นไปเป็นจ่าฝูงของตารางด้วยนะครับ น่าเหลือเชื่อเหมือนกันนะที่ยูเวนตุสนี่ไม่ได้ รั้งจ่าฝูงของตารางมานาน สาม ปีเลยนะครับผลสุดท้ายที่ยูเวนตุสเนี่ยรั้งเป็นจ่าฝูงของตารางครับต้องย้อนไปเมื่อวันที่ หนึ่ง สิงหาคมปี สองพันยี่สิบ โน่นเลยนะครับในยุคสมัยของ มาริโอ ซารีนะตอนนั้นเนี่ยเป็นเกมนัดสุดท้ายของฤดูกาลครับซึ่งปีนั้นยูเวนตุสก็คว้าสกูเดตโต้ไปครองได้สำเร็จด้วยนะครับหลังจากนั้นผ่านมา สาม ปี หรือว่าเซเรียอาเตะกันไป หนึ่งร้อยสิบเจ็ด นัดเนี่ยยูเว่ไม่เคยก้าวขึ้นไปรั้งเป็นจ่าฝูงไม่เคยไปสัมผัสความรู้สึกแบบนั้นอีกเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นยุคของอันเดเปโลหรือกระทั่งอเลกรีคนล่าสุดก็ตามนะครับผมแต่ว่าสุดสัปดาห์นี้มีโอกาสแล้วครับเกมนัดที่ สิบ ของฤดูกาลในสุดสัปดาห์นี้ครับยูเว่จะลงสนามก่อนนะครับจะเตะในวันเสาร์นะครับพวกเขาจะเปิดอาริอันสเตเดียมครับรับการมาเยือนของเฮลลัสเวโรนาครับ ถ้าเกิดว่าพวกเขาชนะเนี่ยจะเก็บเพิ่มเป็น ยี่สิบสาม คะแนนนะครับแล้วก็ก้าวขึ้นไปรั้งเป็นจ่าฝูงเป็นการชั่วคราวนะครับเพราะว่าอินเตอร์กับมิลานเนี่ยจะลงสนามในวันรุ่งขึ้นครับวันอาทิตย์นะแล้วก็ทั้งสองทีมเนี่ยเจอศึกหนักด้วยนะครับอินเตอร์ เล่นในบ้านก็จริงครับแต่ว่าพวกเขาก็ต้องรับการเยือนของโรม่าของโจเซ่มูรินโญ่นะครับขณะที่มิลานนี่ถือว่าหนักกว่านะครับจะบุกไปเยือนนาโปลีที่ซาดิโอเดียโกอามาโดมาราโดน่านะครับก็มีความเป็นไปได้เช่นกันที่สองทีมนี้อาจจะเสียแต้มครับถ้าเกิดว่า เป็นแบบนั้นจริงเนี่ย ก็มีโอกาสแล้วครับที่ยูเวนตุสจะรั้งเป็นจ่าฝูงยาวหลังจากจบนัดที่ สิบ ของฤดูกาลครับถ้าเกิดว่าเกิดเหตุการณ์นั้นจริงเนี่ย ก็ ทำให้เชื่อได้เลยว่าหลายทีมก็คงไม่สามารถมองข้ามหรือว่าประมาทยูเวนตุสทีมนี้ได้อีกแล้วครับแฟนยูเว่ก็ต้องรอดูนะครับว่าสุดสัปดาห์หน้าพวกเขาจะได้ขึ้นไปเป็นจ่าฝูงของตารางจริงหรือไม่และถ้าเกิด ขึ้นไปได้จริงนะพวกเขาจะยืนระยะได้มากน้อยแค่ไหนและมีโอกาสลุ้นคว้าสกูเดตโต้ในฤดูกาลนี้หรือไม่นะครับผม